วันนี้นะครับพี่เขื่อนtgนะครับก็จะมาสอนวิธีการดับเครื่องหัวลากนะครับนะว่าจะดับเครื่องยังไงนะครับ ไปดูคลิปกันเลยครับผม intro มา
เอาคุณกระโทกยกกระท่อมปลูกหอมกระเทียม เป็นสาวมันต้องเจียมรู้ฮักปักตะไคร้ เอาไข่เป็ดไข่ไก่เขายังทอดในกระทะมีใจศรัทธาชวนกันทำสังฆทานถวายของหวานแตงไทยน้ำกะทิจะได้ทีทีนะก็เงิน
สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้กับช่องเหมือน tg นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการดับเครื่องยนต์ในเกมนี้นะครับ ว่าจะดับยังไงนะครับ เดี๋ยวผมขอสาธิตก่อนนะครับว่าดับยังไงเนาะ เป็นไงครับเป็นไงครับ มันยังดับไม่ได้ครับเพราะเราเดี๋ยวต้องเราทำให้เราทำให้รถหยุดนิ่งก่อนครับ ถึงจะดับได้ เห็นไหมครับ เดี๋ยวมันจะดับได้เดี๋ยวมันขึ้นที่หน้าจอ นี่ครับ กด Tab to stop engine ครับ นะครับนะ กดดับได้เลย มันก็จะช่วยปัญหาเวลาเปิดคลิปนะครับ ก็จะแบบเสียงดังไงเออผมก็ตัดปัญหานะครับ เพราะว่าสามารถดับเครื่องได้ ครับนะเออกราฟิกสวยอะครับนะ ครับ วิธีการดับเครื่องมันจะมีแค่นี้นะครับนะใครจะฝากกดไลค์ subscribe นะครับง่ายๆไงไม่ต้องทำคลิปสอนมากน่าเบื่อ นะครับนะสวัสดีครับปีเกอร์ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีก่อนสวัสดีครับร้อยแรงครับพี่น้องเฮ้อวู้